เวลา 9 โมงเช้า หนึ่งวันของสมหล่อ เวลา 10 โมงเช้า 10 โมงครึ่ง
ก็ สวัสดี อีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่ง เลยเวลามา30 นาทีนะครับผม ไปล้างหน้านะครับน้องๆพี่ติดกล่องก่อน ล้างหน้า ขอล้างหน้าแป๊บ ก็คือต่อไปว่าพี่ว่าสั่ง พี่สั่งข้าวให้พี่แปมก่อนนะครับผม ไม่ใช่พี่สั่งข้าวให้พี่แปมก่อนเดี๋ยวพี่หาที่ตั้งก่อน ก็คลิปนี้อาจจะแบบเร็วๆหน่อยนะฮะผมก็ ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันเร็วๆเกินไปนะครับ พี่ขอสั่งข้าวแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้คือวันนี้พี่มีทำความสะอาดบ้านด้วยซักผ้า ใช่วันนี้งานเยอะหน่อยแบบประเด็นคือตอนนี้พี่แบบรู้สึกปวดหลัง ตอนนี้พี่รู้สึกปวดหลังมากๆเลย เดี๋ยวพี่ขอสั่งข้าวแป๊บนึงนะครับ ก็นะครับผมตอนนี้พี่ได้สั่งของไปสั่งข้าวไปเรียบร้อยแล้วน้องไม่ต้องสงสัยนะครับผมทำไมพี่ตื่นเช้ามายังไม่อาบน้ำเพราะว่า ถ้าพี่อาบน้ำไปพี่ซักผ้าแล้วพี่ก็เปียกอีกพี่ก็ได้อาบน้ำอีกรอบนะครับผมพี่เลยจะ ซักผ้าทำอะไรทำความสะอาดบ้านก่อนค่อยอาบน้ำให้มันรอบเดียวนะครับ ประเด็นคือพี่ต้องทำให้เสร็จก่อนเที่ยงเพราะว่าพี่จะได้ stream เที่ยงนะครับน้องๆ <laughs> ชีวิตประจำวันพี่ก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ ชีวิตประจำวันของพี่อะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ตื่นยังไม่สว่างเลยนะ ก็ตอนนี้ข้าวได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมข้าวได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็ต่อไปพี่ยังไม่กินข้าวนะครับผมเพราะพี่บอกกินข้าวพร้อมพี่แปมนะครับผม ต่อไปพี่จะไปซักผ้า เพราะว่าวันนี้พี่ไม่ซักผ้าปกติพี่ไม่ค่อยปกติพี่ไม่มีแต่วันนี้พี่มีซักผ้าพอดีเลยนะครับผมพี่จะไปซักผ้า เลยไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน stream ไปเลยไปเลย ก็นะครับน้องๆหลังจากที่พี่ซักผ้าตากผ้าเสร็จ สิ่งที่พี่จะทำต่อไปประจำวันของพี่ก็คือประจำวันแบบ วันที่ทำความสะอาดนะครับผมคือ วันนี้ พี่ไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันนะครับผมพี่ทำแบบ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้งประมาณนั้นแหละครับทำความสะอาดบ้านนะครับผมเป็นวันนี้ก็เป็นวันทำความสะอาดบ้านเพราะว่าบ้านมันรกแล้วครับ อะไรต่อไปพี่ก็กวาดบ้านครับผมหลังจากที่พี่ซักผ้าอะไรเสร็จแล้วก็พี่ก็กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ทำความสะอาดห้องล้างจาน พี่ว่าต่อจากนี้พี่จะทำแต่คลิปนอกจอนะครับผมพี่ไม่ทำคลิปในจอนะครับผมน้องๆอยากดูคลิปอะไรก็ อยากดูพี่ทำอะไรอยากดูคลิปอะไร ก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกได้นะครับผมแต่ที่รู้ๆครัวเจ๊ขุยมีแน่นอนครับน้องๆครัวเจ๊ขุยมีแน่นอนนะครับผมพี่ขอไปซื้ออุปกรณ์อะไรมาเตรียมทำครัวเจ๊ขุยครับน้องๆน้องๆอยากให้พี่ทำเมนูอะไรบอกได้ แต่พี่ก็ไม่ค่อยทำอาหารเป็นเท่าไหร่หรอกแต่เขาทำเป็นทอดไข่เป็นอยู่ โอเคนะครับผมน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผมแต่สำหรับครัวเจ๊ขุยมีแน่นอนนะครับน้องๆ พี่แบบใส่ผ้ากันเปื้อนใส่หมวกเชฟสั่งมาเรียบร้อยนะครับน้องๆก็เราดูได้เลยนะครับผมฝากสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมแต่พี่ไปทำอย่างอื่นต่อ
หลังจากทำอะไรเสร็จ
ก็นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 25แล้วนะครับผมน้องๆหลังจากเราอาบน้ำทำอะไรเสร็จนะครับผม ก็ตอนนี้พี่กำลังจะขึ้น stream นะครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูจอ stream พี่มันจะเป็นยังไงครับผม นี่นะครับผมพี่จะขึ้นเวลาพี่ขึ้น stream เดี๋ยว นี่นะครับนี่ อันนี้เวลาพี่จะขึ้น stream นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับใครที่อยากดูพี่ stream นะครับผมเวลาเที่ยงแล้วก็1 ทุ่มนะครับผมน้องๆก็มาดูพี่ได้นะครับผมที่ Nimo นะครับผมพี่ stream ที่ Nimo TV นะครับผม ชื่อว่าสมหล่อเกมเมอร์ เหมือนชื่อเพจเหมือนที่ YouTube เลยนะครับผมสมหล่อเกมเมอร์ พิมพ์ไปใน Nimo ผู้ติดตามก็ไม่ค่อยเยอะหรอกครับผมใน Nimo พี่เพราะว่าพี่เพิ่งทำนะครับผม ถ้าใครอยากดูพี่ก็ฝากมาดูได้นะครับผมฝากมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ได้นะครับผมพี่ฝากด้วยนะครับผมพี่ขอไป stream ก่อนนะครับผมเจอกันหลัง stream นะครับก็นะครับผมคุณดูตอนนี้พี่กำลังจะ stream อยู่นะครับตอนนี้พี่ stream อยู่บาย stream ไปแล้วชั่วโมง20เดี๋ยวพี่จะให้ดู การ stream พี่นะครับ นี่การ stream พี่ bot ดู72 75คน แล้วพี่ก็เล่นกับ bot เนี่ย รักอะไรคอมหนึ่งคน แล้วก็ bot เสื้อขาวหนึ่งคนนะครับ นี่ครับผม การ stream พี่มันก็ไฟหนึ่งดวง สองจอ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับ พี่ขอไป stream ก่อน ไว้เจอกันตอนลง stream ก็นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับชีวิตประจำวันหนึ่งวัน ของพี่นะครับหนึ่งวันของพี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับน้องๆหนึ่งวันของพี่ก็ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมเหมือนแบบ เป็นหนึ่งวันที่น่าเบื่อ เพราะว่าพี่อยู่แต่บ้านพี่ไม่ได้ไปไหนสักเท่าไหร่ครับผมใช่ พี่แบบทำงานแบบไม่รู้จะทำอะไรสมองมันตันช่วงเนี้ย สมองพี่มันตันช่วงนี้แบบ ตันมากๆคนดูใน stream ก็ไม่ค่อยมีพี่ก็ บางทีก็ท้อบางทีก็ ท้อนิดท้อหน่อยนะครับผมแต่ไม่เลิกแต่ไม่อยากเลิกครับ YouTube ก็เหมือนกัน YouTube ไม่มีคนดูพี่ก็จะทำ นะครับผมพี่ชอบนะครับผมพี่อยากเป็นยูทูบเบอร์ พี่เลยอยากทำ ใช่นะครับผมก็มีพี่แปมคอย support คอยอะไรอยู่นะครับแต่ก็ คือเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนั่นแหละครับน้องๆไม่ใช่ไปเกาะใครกินนะครับพี่ก็เนี่ย เอานี้นะครับผมคือพี่มาอยู่กับพี่แปมเนี่ยพี่ไม่ได้ออกอะไรมากมายเลยนะครับผมพี่ไม่ได้ออกอะไรสักอย่าง เลยเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟัง นะครับพี่ไม่ได้ออกอะไรสักอย่างเลยนะครับค่าบ้านพี่แปมออกค่าไฟค่าอะไรพี่แปมออกหมด บ้านหลังนี้เช่าประมาณ 28,000 27,000นะครับ 27,000 28,000ประมาณนั้นนะครับบ้านหลังนี้นะครับผมคือพี่ก็มีหน้าที่ทำความสะอาด นะครับผมใช่ดูแลช่วยกันทำความสะอาดของพี่ก็ดูแลทุกอย่าง นะครับผมก็ดูแลคนเดียวก็อาจเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเดือนหน้าก็จะมีทีมงานพี่แปมมาหนึ่งคนก็คนตัดต่อคลิป คือพี่อาร์นั่นแหละครับผมจะมาเดือนหน้าเอาตรงนะอันนี้คอมเครื่องนี้พี่แปมซื้อให้ จอพี่ซื้อเอง นะครับคอมพี่แปมซื้อให้พี่แปมเป็นคนแบบอุดหนุน หมดพี่แปมอยู่คนเป็นคนเบื้องหลังพี่หมดนะครับน้องๆก็ประมาณนั้นแหละครับน้องๆ ก็ประมาณนี้แหละครับผมหนึ่งวันของวันที่ทำงานอันนี้คือวันทำความสะอาดบ้านของพี่เพราะว่าบ้านมันรกแล้วนะครับผมก็มีเท่านี้แหละครับหนึ่งวันของพี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอยติดตามคอย support นะครับน้องๆคนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วย นะครับผมก็พี่จะพยายามทำให้ดีๆนะครับผมอยากน้องๆจะดูคลิปอะไรพี่จะทำแบบเขาเรียกว่า อะไรวะสร้างสรรค์คลิป ให้ดีนะครับน้องๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้า